เป็นอุบัติเหตุรถชนกันเนี่ยมีความเสียหายอยู่รถเสียหายไป 8 คันนะฮะ
ครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยเกิดขึ้นก็คือคุณแอลกมลวรรณดาราสาว เป็นลูกสาวของคุณกรุงศรีวิไลนะครับที่หน้าร้านข้าวต้มที่พัทยา หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับล่าสุดนะครับก็มีการตรวจสอบมีภาพให้เราได้เห็นว่าเหตุการณ์นี้หรือเปล่าที่เป็นสาเหตุเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ต้องมีการตรวจสอบแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเอาไว้ก่อนครับ กล้องวงจรปิดบนถนนพัทยากลางสาย 3 อำเภอบางละมุงชลบุรีนะครับจับภาพขณะที่รถตู้ยี่ห้อโตโยต้าอัลพาร์ดสีขาวที่ดาราสาวแอลกมลวรรณสุทินเผือกอายุ 34 ปีลูกสาวของคุณกรุงศรีวิไลสุทินเผือกนะครับสสพรรคพลังประชารัฐขับไปชนท้ายรถที่จอดอยู่ริมถนนทำให้มีรถได้รับความเสียหายเนี่ย8 คันทีนี้เราจะเห็นว่ารถเนี่ยประตูฝั่งขวาเนี่ยเปิดอยู่ก่อนที่รถจะพุ่งชนนะครับเนี่ยฮะ
อืม
อืม
จะเห็นว่าประตูเปิดอยู่นะครับ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็คือที่ร้านข้าวต้มไปพบกับนายสินพุทธทองอายุ 49 ปีเป็นเจ้าของร้านครับเล่าบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวได้ยินเสียงดังครับ พอมาดูก็เห็นว่ารถชนรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ริมถนนจนกระเด็นไปคนละทิศละทางและยังถลายไปชนท้ายรถยนต์อีก2 คันครับตอนแรกเนี่ยคิดว่าคนขับเมาหรือเปล่า
ค่ะ
จากนั้นก็เห็นว่าคนขับเนี่ยลงมาก็วิ่งมาถามว่ามีใครเป็นอะไรหรือเปล่าก่อนจะบอกว่าขับมาดีๆแล้วเกิดวูบ
อืม
พร้อมกันนี้บอกว่าจะขอชดใช้ให้ทุกอย่างครับ
หน้ารถเขาเลย3 คัน กองม้วนอยู่ตรงนี้3 คัน
อ๋อที่พี่เสียหายเนี่ยก็คือที่เขากระเด็นขึ้นมารถกระเด็น
กระเด็นรถหรือว่าความแรงนะความแรงเนี่ยรถจะขึ้นบนนี้3 คัน
ส่วนความคืบหน้าเมื่อวานนี้จากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาก็เรียกผู้เสียหาย10 รายฮะมาตกลงค่าเสียหายกันนะครับก็มีทั้งเจ้าของร้านข้าวต้มมีเจ้าของรถจักรยานยนต์6 คันมีรถยนต์อีก3 คันครับเบื้องต้นเนี่ยค่าเสียหายไม่ต่ำกว่า 500,000 บาทส่วน ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่าเมาหรือเปล่า
อืม
ผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายของคนขับไม่พบว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาดาราสาวฐานขับรถโดยประมาทจนทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นได้รับความเสียหายส่วนประเด็นที่ตอนนี้มีข้อสงสัยอยู่แล้วอยากจะมีการตรวจสอบก็คือเรื่องประตูรถด้านข้างเนี่ยเปิดก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุชนเนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
อืม
ว่าแล้วจังหวะนี้เปิดคือกำลังลงหรือเปิดแล้วมันอะไรยังไง
ครับ
ทำไมประตูเปิดอยู่แล้วรถพุ่งออกไปแบบนี้
อืม
ค่ะ
มันสอดคล้องกับอาการวูบอย่างที่ให้ข้อมูลหรือเปล่า แล้วทำให้เกิดเหตุการณ์นี้มีความเสียหายเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ
ปกติรถตู้แบบนี้นะครับถ้าออกไปด้วยความเร็วระดับหนึ่งแล้วเนี่ยประตูเปิดไม่ได้นะ
ค่ะ
ยังงงอยู่ว่าประตูมันค้างตั้งแต่ก่อนออกรถหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ